ผักแค่นี้มันจะแพงขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ๊ยทำไงดีอะ ซื้อของไปตั้ง320ถ้าแม่รู้ว่าเราเอาเงินทั้งหมด มาซื้อแล้วได้แค่นี้ แม่ต้องด่าแน่ๆเลย
ของแค่นั้น320เลยเหรอ น้อง น้องซื้อของแค่นี้320เลยเหรอ
ใช่ค่ะ หนูซื้อผักมาจากร้านเฮียเล็กที่อยู่ตรงนู้นน่ะ แม่หนูให้ซื้อแค่40แต่หนูกลับใช้เงินหมดเลย หนูตาไม่ดีเอง ที่มองป้ายราคาผิดอ่ะ
น่าสงสารจัง มองป้ายผิดงั้นเหรอ พี่ว่าเรื่องนี้มันแปลกๆละ เราซื้อผักแค่นี้จะราคาแพงขนาดนั้นได้ยังไง
คุณ